โค้ชครับต้องง้อลูกน้องแบบตัวหัวโจกตลอดเลยครับกลัวธุรกิจพังนี้เราแก้ไงดีครับ
<laughs> แค่แก้แบบคนเจ้าชู้ คือคนเจ้าชู้ก็คือคนที่แม่งแบบจีบเรื่อยๆ
ครับโค้ช
จีบไม่หยุดอ่ะมึงมีมือขวามือดีคนหนึ่งละวิธีง่ายที่สุดที่มึงจะไม่ต้องง้อมันนะให้สัมภาษณ์ตำแหน่งเดียวกันทิ้งไปเลย
ครับ อืม
เยอะ
ครับโค้ช
ให้มันอยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าถ้าเราไม่สามารถร่วมงานกันได้
อา
มันก็ต้องแยกย้ายอะเนาะแต่พี่รักเรานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในใจเรารู้นะกู
แยกย้ายกันไปเติบโต อะฮะ ครับ
มือถือนี่สั่นเลยกูพร้อมโทรหาแล้วไอ้คนที่สัมภาษณ์ไว้อะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ได้เนาะว่าวิธีนี้มันดีไหมแต่พี่ใช้คำว่าความรับผิดชอบของธุรกิจเราเราต้องรับผิดชอบเอง
ครับผม
ลูกน้องที่ดีไม่ได้หาได้ง่ายๆแต่ว่าเราแก้ได้ด้วยการมีตัวเลือกให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เราจะสามารถทำธุรกิจด้วยพลังงานบวกได้เราจะไม่เป็นศัตรูใครจะไม่เป็นลูกน้องใครเลยจะไม่ต้องง้อใครเลยไม่ว่าจะลูกค้าหรือลูกน้องของเรา
อืม ครับผม อ๋อ
คำถามตอนนี้มีตัวเลือกกันหรือยังล่ะเราอะหรือมีมือขวาแค่คนเดียวขาดคนนี้ไปธุรกิจกูตายแน่ๆ ก็ลองมาคุยกันดูครับ
ครับผม
อยากให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตไปได้ด้วยกัน